มึงมาให้กูแก้ตัวแต่กูไม่เล่นแล้วแชมเบอร์ให้พ่อมึงเล่น
อย่ามึงอยากเป็นพ่อมันเหรอ
กูเองอ่ะ
น่ะมึงเรียกเรียกพ่อสิลูก
ต้องมี Cypher แทนใช่ไหม
จริงมันไม่ต้องมีเนี่ยแท็บเบียนเดียวพอไอ้ปอนมั่วไอ้
ไม่ไม่พอมึงจะไม่ได้เหรอเลน่าเข้าหลังไม่พักเลย
ก็ลองดูก็ลองดูไม่มีแถบก็ลองดู
ขนาดมีแท็บมันไอ้ดูเมนยังวาร์ปข้ามมาได้เลยสัตว์มันก็ข้ามได้หมดเลยคนมันสรรหา
สรรหาธรรมนะไอ้สัส
บีมเลือกดิ
ก็เห็นอยู่ไอ้ที่อะไรวะไซเฟอร์วางโยนไปเพื่อจะหลบหลบหลบแท็บแชมเบอร์วางอีกทางหนึ่งแท็บอีกทางนึง
ตาไหนจำไม่ค่อยเห็นได้
ก่อนหน้านั้น
จำไม่ค่อยเห็นได้
เขาบอกเกม
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
จำไม่ค่อยเห็นได้เลยตาไหนนะวรุณ
พี่สอนหรือเปล่า
ตานั้นแหละตานั้นเลย
ตาไหนนะจำไม่ค่อยเห็นได้เลย
ได้เลยกูแล้วนั่งดูเลยพวกปลาแถบโดนแถบฝั่งหนึ่งเยอะปวดหัวเลยอะ
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
ก็ปกติมันแถบฝั่งนั้นน่ะ
ไม่ฟังเรา
แล้วเสียงก็มีนะไอ้เหี้ย
ใช้เซนอีกแล้ว
เสียงเสียงอยู่ซ้ายสโมกขวาเฉยนึกว่าจะวิ่งเข้าสโมก
แล้วหมาหมาตายกันทำเหี้ยอะไรสี่ตัวนะครับ
ตีลิง
เอ้ยไม่เอาหมาหมาตายกันเลยสามตัวครับเฟรมไม่เกี่ยวนะเฟรมผมปกป้องเฟรมเสมอ
เขากันซีลิงยิงไอ้เหี้ยมึงก็ไปว่าเขา
เหี้ยคนรวย
กูในอนาคต
กูว่าโคไม่ใช่แพทไอ้เหี้ยกูว่าโคไม่ใช่แพท
ขายที่ดินบนเกาะส่วนตัวด่วนห้าล้านบาท
กูว่าโคไม่ใช่แพทกูว่าไม่ใช่โคแพท
Shed your demons, Fade.
ตอนนั้นที่เราแพ้ก็ก็สองตัวก็อยู่แพทเอ้ยอยู่ใดใช่ทำไมเหอะ
ดันเลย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 
มันมั่วได้ใครวะ
ใช่ตาที่เราแพ้โลตัสอะมีสองตัวอยู่ไดมอนด์
เซเว่นเนี่ยเหรอ
กู double ไปนายไผ่ stun นี่
เฮ้ยทำไมคอมคอมอ๋อนึกว่าคอมเหมือนกันไอ้ที่คล้ายๆกันเลย
โอ้ตาย
ตายแล้วเลย
คนรักพิซซ่า
อุ้ยบีมซื้อ Sheriff ให้หน่อยดิ
ฮะ
ไม่มี stun
แล้วกูจะไอ้นี่ให้มึงแน่
ก็กูได้มี stun
I want of these. Drop in a smoke.
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครมา
เดี๋ยวมันก็ไป
ก็มันสแกนสี่อ่ะเหี้ยมันไปแล้วเฟ
มามาจริงพี่ผมถอย
เออมันไปหามึงละ
ผมไม่มีแฟนแล้ว
พวกกูสี่คนอ่ะ
เข้าแล้ววางแล้ว
ยัง
ลุงคมว่ะ
Spike planted.
อยู่ขวาโอ้โหเก้าสิบไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
สวย
ไหนไหนนะ
กูได้เฟรมกูได้เฟรม
ไหนวะ
เปิดประตูเมื่อกี้ไหม
นอกนอกเมนเมน
กูเองอ่ะเปิดประตูอ่ะ
สวย
กูเดินออกมาเลยนะกูเลยถามว่ามันอยู่ไหนกูนึกมันอยู่ในนี้เชลิฟผมคมใช้ได้เลยนะเนี่ย
ปอนปอนยิงนี่ให้หน่อยแพทเกโก
I don't quit.
อ้าวแล้วกู double อ่ะ
ไม่ต้องใช้ปัญญาอ่อนนัดเดียวตายเหมือนกัน
I want of these.
อุ้ยเอาเอารอไปดิเอารอไปดิ เหี้ย
เก็บมารอดิ
Bring them down.
รุ่นมามาเก็บปืนได้นะ
โอ้โหมันโดดยิงหัวกูเนี่ยพี่เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ ไอ้เหี้ยกดอีไม่ทัน
ปืนแหละ
เอารอบมาเอาโอ้โหไม่มีปืนผมไม่มีปืนเทปลองนั่นแหละมันกำลังจะเจาะ เพื่อนเราเจาะ เข้าฟรียิงฟรีนัดหนึ่ง
ตีสเปซ
ซีสเปซซีสเปซซี
มาฟรีเฟสอยู่ฟรีมาแล้วเข้าวอเตอร์ฟอลมาแล้วตัวหนึ่งแพ้แล้วครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รอได้รอได้รอได้มีสกิลครบ เป็นปล่อยตัววิงแมนเก็กโกตามไปทางขวาก่อนก็ได้ไม่ใช่เพื่อน แล้วเฟรมก็ค่อย
รอรอรออย่าเพิ่งแฟดอย่าเพิ่งแฟดบีมยังไม่ถึงบีมยังไม่ถึง แฟดไปกลางดงเลย
แฟดเลย ตัวไปลงสูงหน่อย
อยู่ซ้าย
เอาพอ
หลังมาตัวนึง
Last player standing.
Night
ไปสองตัวเลยอยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ้โหแล้วไม่เสียดายสุดไม่พอ
เอ้ย
โทษโทษโทษ
กูว่าหลบจะได้จะว่ามั่นใจแล้วหลบคนนะที่เจออีกตัวนึงเจอ
วิหลังปลาเบนปลาสูงไปเป็นไม่ต้องปลา
เชลีผม
มันไม่แรงปลาสูงไปเลยอยู่สูงสูงลอยๆไปช้า
ผมเอาแบบความจริงไหมผมกะว่า จะปาให้โดนหลังไฟนี้เฉย
ซื้อซื้อทำเชี่ยอะไรเนี่ยรุ่นเก็บซื้อออฟตาหน้าดิ
เดี๋ยวคุณโจรจัดเลยนี่หว่า
โทษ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 
No more.
เราต้องมีออฟประดับทีม
ไอ้ไอ้ฟิล์มลบ
ไม่ต้องพีนะไม่ต้องพีนะเล่นในไซด์ได้ปะ
ให้มันอยากให้มันรู้ตัวเลยว่ามันมีกี่คน
No peeking.
เอเยอะมากเฟรมมาดิเฟรมมาดิ
Oh yeah! Monster on the loose!
เย็ดแม่วนโล
มาแล้วไผ่ไปไปหนีหนีหนีทุกคน
Drop in a
มาละ
smoke.
อุ้ย
Get back.
โอ้โหกูโดนดึงขาไอ้สัตว์
โดนแฟด
อยู่นี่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 
Spike planted.
อุ้ยแฟดคมมาก
หลังตัวหนึ่งนะ
One enemy remaining.
เฮ้ยออน
Last player standing.
มกได้มกได้
Drop in a smoke.
ไม่ต้อง ให้
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลยวารุณเก่งมากเลยครับวารุณเก่งมากเลยครับเก่งที่สุดไปเลยเก่งจัดๆเลยไกลไกลไกล
เฮ้ยดูเพื่อนรักกู
หมดตรงนั้นแล้ว
ทำไมทำไมตาที่ตาแบบโลตัสตาที่แล้วทำไมไม่เจอแชมเบอร์อย่างงี้วะในทีม
จริงจริงจริง
ไอ้ดับได้ไอ้ไผ่เอาปืนผมไปปืนไผ่เอาปืนผมไปมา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 
แต่ว่ากูว่าช็อตมันฟุก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้ฟูขี้ไอ้สัตว์พูดดีๆควาย เดี๋ยวพูดดี
กูไม่เห็นนะไม่เฟรมเมื่อกี้ที่มึงพูดอะ
เทสเทสเทส
พูดเลย
ที่แบบ
ยิงไหน
No peeking.
มองไม่เห็นโคม
ๆดีครับดีครับ
เก็บเอาได้นะบิมเก็บเอาก่อน
ตัวเดียวไผ่
นีออนดิฟนีออนดิฟกูทำได้แล้วยิงระหว่างสไลด์
แสดงว่าฟุก
Spike down.
เยอะยังไงสัตว์
C.
คนหนึ่งได้ปะ
เยอะชิบหาย
One enemy remaining.
หน้าซีหน้าซี
เฟรมบอก
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาไปไหนแล้วไม่รู้เพิ่งวางป้อมเพิ่งวางป้อมอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายไม่ต้องไปไม่ต้องไปไอ้เหี้ยมันวันเวให้เพื่อน
ผมสโมกดักนะวะรุน
มังกรมังกรของมึงนะไม่ไม่ใช่ของมึงที่มึง
Drop in a smoke.
ไม่ดอกโดนสองใคร
ได้นะ
สองตัว
No peeking.
ไม่ใช่เหี้ยฝั่งว่า
โอ้ยมันผม skill มันผม skill
อยู่ C หมดเลยอยู่ C หมดเลยวะรุนอยู่ C หมดเลย
อ๋อเหี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยได้ฮะ
ไม่ใช่ผมผมผมอยู่ตรง spawn มาแล้วผมรอดัก
ได้ได้ได้
วรุนวิ่งเลยคิวจอยอยู่นี่
แพ้นะโปร
Drop in a smoke.
กูไม่ออกไปช่วยเทรดนะไผ่
ระวังระวังระวังโยกนะ
เอ้ย
เขา smoke คุยๆอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
Down you go.
สองตัว
โดนโดน
เฟดมาหากูเฟดมาหากูเฟดมาหากูช่วยกูหน่อย
โดนวันเวแล้วกูโดนวันเวแล้ว
ไปนะ
กูรอแฟดนะไผ่
มันอยู่หน้า C หมดเลยอะตอนนี้
กูไม่เห็นไม่เห็นถือปืน
เอา smoke ป่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ยังไม่วิ่งกลับใช่ไหมมันยังไม่วิ่งกลับใช่ไหม
ไม่ต้องสมองฝั่งนี้นะก่อน
โอเคโอเค
No
smoke ฝั่งนู้นไป
peeking.
วันเวกู
เข้าแล้ว
Thirty seconds left.
เปิดตัว
เปิดประตูปะ
Face your fear.
ประตู ประตูเลย
One enemy
เฟรม
remaining.
ในไตในไต
ซ้าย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 
Spike planted.
Right here.
เฟรมเก่งมากเฟรม
กูยิง
ไปเก็บมาดิเก็บมาดิเก็บมาดิข้างนอกอ่ะ
ให้กูให้กูให้กู
Thank you. Reloading.
ไอ้กูได้อันตินะ
เก็บ
เฟรมเฟรมเอาเฟรมเอาเฟรมผม
ไปเก็บคนนึงเก็บคนนึง
มาเก็บให้หน่อยครับโอ้
อยากเล่น
เก็บอะไรวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละอันนั้นแหละ
ดีด้วยผมว่ามันดีด้วย
Feel good.
ที่เฟรมใช้อะที่เฟรมมีอะ
วัดเก็บไปดูเมื่อกี้กูโดนอะไรบ้าง
กูไม่ได้เอามาโดนอะไรไว้ไผ่กูไม่เห็นไอ้เหี้ยกูไม่
อย่างไอ้สัตว์
ใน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  map
ปอนปอนถ้าสมอน
กูไม่เห็นมันออกมาเลยนะเว้ยไผ่
เลยได้ปะ
มันไม่ได้ออกมันโดนทุกอย่างมาเลย
เล่นยากมันมองต้องมอง
ออน
อะไรเท่าไหร่
วิ่งสไลด์มายิง
กูไม่เห็นตัว
จะให้ smoke ปิดตรงนี้หรือว่าปิดตรงมันไปเลย
ไม่รู้จะช่วยยังไง
ปิดประตูลึกเลยอะ
ได้ได้
ปิดห้ามให้มันออกผมดูให้แฟตเตอร์
No peeking.
อู้
ดับมัน
You had your fun.
ถอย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 
Ult is ready.
อู้
Drop in a smoke.
ตอนนี้มันเข้าข้อกูชิตกใจ เอามี
ยังอยู่นะยังอยู่นะ
ต่อไปตบต่อไปตบ
บีบีเข้าบีเข้าบีเข้า
หลังใช่เอ้ยวรุณวรุณโดนวรุณโดน
One enemy remaining. Last player standing.
ไม่มีแท็บไม่มีแท็บอะไรเลยเลย
พออย่างนี้แล้วกูน่าเกิดเลยเฮ้ย
ขอโทษฉันโดนตัน
เฟสเท่าไหร่อ่ะ
เฟสไม่โดน
มันมาประตูได้ไงเนี่ยใครเปิดไว้นะ
ไม่ไม่ไม่เขาบี
ก็ดีอ่ะ
มันมันไม่รู้มึงมันไม่รู้แต่ตอนตายสัตว์
สโมกได้อ่ะสแตร์
มันติดอยู่ปะ
Spike planted.
มันจะรู้มึงอ่ะ
ก็ได้นะถ้าจะซื้อวินไปเลย
หาไม่ไม่เจอก็คือกุยเลยอ่ะไม่ประเด็นหาไม่เจอเลย
รู้แล้วที
เฮ้ยเฟรมร้องมันออกมาทำละมาทำละมาทำละ
แฟดแฟดยัดเข้าไปในทีได้
มีแมนมีนะ
Up and away.
ถ้าถ้าไม่โดนแฟดก็
Dizzy's down.
อันตีอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
My wingman's down.
ข้างใน
นอกพ่อโทษโทษโทษ
เล่นโง่ดีกว่าไอ้เพื่อน
ไม่มึงใช้วิงแมนกูได้
แล้วรอมันมายิงอ่ะเนาะแล้วค่อยอันตีอ่ะเนาะ
แหมเฮีย
อ่ะมึงคิดไม่ได้วะ
บีพิกตลอดบีพิกตลอดใครจะตัดไหมครับฟรีๆเลยคิวจอย
ว่าไอ้หลานป้าตรงข้ามบ้านกูไม่คิดได้นะเว้ยอะไรเงี้ยเฟรมโทษว่ะดับมาดิ
ยิงใส่เราเองนะจ๊ะ
บินผมไปทางขวานะไม่ได้ไปทางนู้นนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยดูดิ
No peeking.
มันพิกตลอดนะเฟรมคิวจอยอ่ะ
ซีจริง
มันอยู่ไปเลยนะเฮ้ยอยู่อ่ะ
Go, go, go. Drop in a smoke.
ถือปืนดีกว่าพอกูไม่เห็นก่อน
smoke ลึกกว่านี้ได้ป่าวะกูเล่นไม่ได้ว่ะ smoke เนี่ย
เก็บลูกแก้ว
หน้าซีมีหน้าซีมีหน้าซีมี
เยอะเยอะหน้าซีเยอะ
สโมกงี้ไว้ใช้คนแบบคนอยู่ในซ้ายไง
ไอ้เหี้ยเล่นยังไงเนี่ย
เออเล่นไปเถอะ
มันมีขอบให้มันยืนไอ้เหี้ย
Not ready yet.
หน้าซีอยู่
อ่ะ smoke แล้ว smoke แล้ว
Drop in a smoke.
เออดีๆนี่ดิวะ
เหมือนจะเปิดประตูอะ
Oh yeah! Monster on the loose!
นีออนเข้าไปแล้วนีออนเข้าไปแล้วนีออนเข้าไปแล้ว
Target down. Refreshing.
One enemy remaining.
สวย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 
โอ้ยไอ้ที่ลูกกะหรี่แม่งลากูหมดเลยวะใครวะหิวคิวจัดอะ
มันทำเสียง
มากคนอื่น
เออไอ้ไผ่ลูกสองมึงก็ทำได้
ออทิสติกเลยวะ
สองที่ไม่ได้ยิงสักเม็ดเลยสัตว์ ulti
ถ้าเมื่อกี้มึงกูซื้อปืนให้มึงใช่ปะมึงก็จะแบบว่าออกไป peek อาจจะตายก็ได้
จะได้ ulti เลยไม่ใช้งั้นเหรอเพราะมี
เออ
ปืน
ถ้ามึงกูซื้อให้อย่างเงี้ยมึงอาจจะออกไปแล้วเอาปืนไปตบก็ได้
เออว่ะ
No peeking.
ตัวนี้ปืนมีประเด็นแม่งเอ้ยสูงเกินนะ
No peeking.
ลองคิวจอยเฟรม
Spike down
จอยอยู่นู่นคือจอยอยู่กับพวกมัน
A.
แต่ว่าไม่เห็นครบ
น่าจะอยู่ด้วยกันแหละให้เขาเล่นกันไป
อยู่สองตัวสองตัวสองตัว
ไม่มีแฟลช
ไม่ต้องดันเข้าไป นะ
Drop in a smoke.
บอมอยู่นะ
บีไม่ทันเหรอ
One enemy remaining.
วันเบ็ดกูเบ็ดกูเบ็ดกูโอ้โหอ้าวอยู่ไหนวะตามมาตามมาเบ็ดกูเบ็ดกูเบ็ดกู
เก็บแล้วเก็บแล้ว
กูใจถึงจัดอยู่เฉย
No peeking.
หัวคุย
You know what we should
พี่มันก็ยิงกูแล้วมึงไม่ยิงมันให้โดนวะ
เอ้ยเงินเงิน
ได้ปะ
เงินตัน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 
ขอมาขอมา
มึงวิ่งเข้าไปมึงวิ่งเร็วไปแล้วมุมมันไม่ได้
ผมตันพี่ตันแบบ
มันยิงยิงกูอยู่เลยนะโดนสี่สิบเนี้ย
เออแล้วมันก็พี่ก็มายิงหัวกูนี่
ๆไอ้บีม
ไอ้ไผ่เอ้ยวรุณผมว่าพี่ต้อง
กด replay ช็อตเมื่อกี้ให้หน่อย
แท็บบีตลอดว่ะไม่งั้น
อืมได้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 
เพราะไอ้ไอ้ปอนมันเสียตัวไอ้ปอน
กูจะไปใส่ในคลิป
ต้องอยู่ตลอด
กูไม่เห็นนี่อะไรเลยนะ
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เออ
No peeking.
ซีซี
ไม่มีประโยชน์เลยเว้ย
Drop in a smoke.
อยู่ล็อกให้
บอลไม่ต้องไม่ต้องเติม smoke นะบอลไม่ต้องเติม smoke นะรอเปิด
ได้
เอ้ยไม่ไม่พี่จอยเมนติกูรอก่อนก่อนนะ
เดี๋ยวกูรอเปิดกูรอเปิดมารอกับกูคน
Face your fear.
เข้าใส่ไปแล้วจ้าเข้าใส่ไปแล้วจ้าเข้าใส่ไปแล้วจ้า
มาดิมาดิเร็วเร็วเร็วรออยู่รออยู่รอเอ้า
รอไปแล้วจ้า
พี่พี่กูอยากต่อยหน้ามึงว่ะ
Spike planted.
ต่อยคอมไปก่อนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวกูขับไปหามึงไงตอนสัตว์
มาเลยเขาเมา
No sweat.
Back like I never left.
เกิดใหม่อีกทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว
เฮ้ย
เป็นสลามไปซะแล้วโอ้โหกันก่อนสุด
สี่สิบเฟสสี่สิบเฟสในซ้าย
สี่เลยเฟสอยู่ในซ้ายเช็คซ้ายด้วย
No peeking.
โอ้โหซ้ายซ้ายตรงนู้น
โดนโดนตรงนี้ตัวเดียว main ตัวเดียว main ตัวเดียว main ตัวเดียว
เฮ้ยไม่โดนร้อยสิบร้อยสิบแล้ว
One enemy remaining.
ด้านล่างเฟรม
ใต้ตีน
My buddy's
ชัวร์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 ไม่ทัน
ไม่ทันละ
เอาไหมสวยสวยแล้วสวยโทษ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 
ไอตอนกูมีกูมีช็อตเด็ดให้มึงแล้วกูมีช็อตเด็ดให้มึงแล้ว
ช็อตอะไรวะ
Do what we do.
กูบอกแล้ว
Get back to chilling.
โดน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 
main ตัวเดียว main ตัวเดียว main ตัวเดียว
Player standing.
ไอ้ยี่บางทีมันมันปืนมันแปลกด้วยไอ้สัตว์มันไม่ได้เหมือน Sheriff อะ
กูมีช็อตเด็ดให้มึงเพื่อน
แล้ววันนั้นวรุณขำกูดูดิ
อ่า
อย่างเงี้ยอะไรก็อย่างเงี้ย
โดนปะโดนผมตั้งใจ
ก็แบบนี้เลยคือมันเหมือนมันพลาดไปสองนัดใช่ป่ะพอเรา
Drop in a smoke.
ไปแล้วนะบอล
Spike down A.
ยิงประตูแตกไว้สัตว์
อะไรนะ
กูเผลอยิงประตูแตก
เอ้ยปอมยังไม่เข้านะปอ
No peeking.
ผมกลับก่อน
อืม
โค้ชอยู่ซ้ายกูโค้ชอยู่ซ้ายกูอุ้ยถึงเจ็บมากอยู่นี่หมดเลยอยู่นี่หมดเลยมันถอยกันโดนตันนั่นน่ะ
One enemy remaining.
มีตัวมีตัว
ตายตายตายสวยเอา Sheriff หน่อยดีกว่าหา Sheriff ฟรีหน่อยดีกว่า
ได้ยิงอะไรเลย
เป็นไงกูบอกโดนโดนตันก่อนโยนไปด้วยไอ้เหี้ยเป็นไงไอ้เหี้ยโคตรเท่อะไอ้เฟรมกูเท่ป่ะเพื่อน
กูไม่ได้ทำอะไรเลยเดินไปเดินมา
เป็นสู้ตัวตายเลยไม่ต้องหนี
ไม่ ไม่
เอา one way ไหมครับอ้วนอ้วนจะเอา one way ไหมถ้าไม่เอาจะได้ one way ข้างล่าง
ถามเฟรมถามเฟรมถามเฟรมเฟรมเอาป่ะ
ไม่เอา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 กูว่าไอ้ไผ่คมกว่า
แอะสามตัว
เฟรมกูจะเปิดประตูนะ
กูจะแฟดนะไผ่กูแฟด
Up and away.
Back up. Enemy down. Take this.
Mosh pit.
Spike planted.
ไผ่ไม่รู้ตรงนี้ป่ะ
เราโมก่อน
กูดูคนนี้ให้อยู่
โอ้ C link ตัว C link ตัวหนึ่งแล้วข้างบนตัวหนึ่งมั้งเหมือนเห็นใน map แล้วก็ A link นั่นแหละ
Good shot.
ตามที่กูบอกเลยเพื่อน ข้างบนตัวหนึ่งนะ
Get him, wingman.
กูไม่ได้กู้นะวรุณ
Last player standing.
ทำไมเจ้าไม่เอาไปกู้
ไม่กู้ไม่กู้ตอนแรกผมนึกว่าที่ไอ้วรุณไอ้ไผ่บอกนึกว่ามันอยู่ใน site ตัวหนึ่งไง
Last round in the half.
แล้วกูบอกถูกเป๊ะ
กูจะเอาไปไล่มันก่อน
พลาด
กูลืมบอกว่ากูมี smoke
ดับไม่ได้
ไม่สโมก
นั่งนั่งถอนหมอยอยู่เดี๋ยวสัตว์
ทีหลังกูจะไม่พูดละ
แม่งกำหำแม่ง
เออมันคุยมันคุย
มึงญาติกันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยมึงไงไผ่อะให้บีมไอ้สัตว์แม่งเขาขากันดีเหลือเกิน
เจ็บคุยจนบ้าไอ้เหี้ยมึงดูดิอุ้ยเฟรมเยอะเฟรมเฟรมเบ็ดไว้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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเฟรมปล่อยมันเข้าไปนะเฮ้ยเฟรมเหี้ย
โอ้ยเฮีย
โดนกลับ
โอ้ยมันกลับมาทำเฮียอะไรวะ
ปอนมึง smoke ฆ่าเพื่อนอ่ะ
อะไรถ้าถ้าถ้าสมมติ smoke ชิดนี่ใช่ไหมไผ่
ไม่ถ้าไม่ smoke เลยมันจะเข้า site ไปเลย
Spike planted.
กูอาจจะได้
Enemy
นีออน
ชิดชิดชิดสองตัว
เฟรมอาจได้สักห้าตัว
ไม่เฮียเมื่อกี้กูออกไปกู
Oh yeah! Monster on the loose!
ก่อนโดน
ใช่ใช่
Last player standing.
โดนเหมือนกูเลยบนหนึ่งหลังหนึ่ง
สุดละ
โอ้ร้อยสามสิบสองเลยเหี้ย
เป็นกูทำได้แล้วไอ้เหี้ย
เงียบปาก
เหี้ย เป็นกูว่าทำได้
งอมเลย คือจอยน่าจะอยู่ อยู่บีซี
ไอ้เหี้ยนี่มันเสียว
อย่าไปอ่าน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  เห็นก็เงียบเห็นก็เงียบ
เสียวสายเปล่า
ไม่อ่านไม่อ่าน
จะกุยหรือเปล่า
วิ่งไปชาร์จประตูเลย วิ่งไปชาร์จประตูแล้ว
ตายแล้ว
Let's go.
ไม่ skin ในไผ่มันไม่มีไอ้นี่ไม่มีเสียงเหรอวะ
Drop in a smoke.
ยิงให้แล้วเพื่อน
ติดตันว่าไพ่ กลับมาแล้ว
Find you.
อุ้ยสองตัวสองตัวสองตัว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 เพื่อนหมดแล้ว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 เข้าเลย
เอลิงเอลิง
มีตัวมีตัว
เอลิงเอลิงเอลิง
เปิดดีเปิดดีเปิดดีเอาเฟรมเปิดประตูไม่เป็นเฟรม เฟรมเข้าไปเร็วเฟรมแพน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 ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้
Bring them down.
เอา smoke อยู่เบาเลย
One enemy remaining.
smoke stair ไปแล้ว
รุ่นนั่งเบ็ดเลยนั่งเบ็ดเลย
เด็กกว่า
เดี๋ยวนัดเดียวก็เออตรงมุมนี้ก็ได้นะนั่งเบ็ดไป
ดูนี่นะ
รุ่นดู stair ให้ได้แล้วก็เดินอ้อมมึงดูขวาเฟรมดูขวาดูนี่ดูนี่ดูนี่รุ่นดูฝั่งนี้ให้อยู่
นี่ซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่ดูไม่ได้แล้วเฟรมกลับมาดูที่เดิม
drop drop drop
โอ้โหโดนไปสองนาทีสาม
Last player standing.
ฉันเปิดเปิดจัดเปิดจัดไม่ได้กู้
ไม่เปิดไม่เปิด
แม็ป
ไม่ทันแล้ว
ออก อู้ไอ้เฮียมึงเห็นกูเชื่อโดนใช่ไหม
ส่งคัดจัดจัด
แล้วมึงดูสกอร์มันกับการที่มันทำไม่คิดดิ
กูเห็นแต่ควายสองตัวโดนยิงหัว
แต่ควายนั่งพูดนะควายที่ควายกว่า
ปอน มึงอะปอนมันว่า
ปอนนะเบอร์นะ
ดูปอนมันว่ามึงนี่ยังมาขอระเบิดโอ้
เอ้า
มันใช้ได้เหรอ
ผมรู้อยู่แล้วว่าเฟรมไม่ด่าผม คนเรามันรู้อยู่แก่ใจ
ด่ามึงแหละ
เอาเลยสั้นคุยอะไรเหี้ยเปิดศึกกับกูเหรอยึดแม่เราเล่นเราเล่น
เก็บสองนัด
เฮ้ยตายตัวนึงตายตัวนึง
ขอแล้วกัน
เอ้ยเอ้ยมีตัวนึงไอ้
เหี้ย กูสไลด์ Sheriff ยิงหัว
ขอแล้วกันขอแล้วกัน
กูจะโผล่มันคมนะเว้ย
บีลิงตัวนะ
แฟงแฟงตัวหนึ่ง
บอล
ปอน
ตอนตัวนะ
ปอนยืนไม่ได้ตรงเนี้ยหลังยิง
Drop in a smoke.
คิวจอยเจ็ดสิบ
One enemy
สแตร์สแตร์สแตร์เจ็ดสิบสแตร์สแตร์เฟรม
ตั้งแต่อะไรครับเพื่อน
Last player standing.
หลุด
เจ็ดสิบ
สิบเอ็ด
Oh, I am not
นี้แหละครับ เฟรมเรียกสแตร์ครับ
สวัสดี
เป็นปืนด้วยครับรูปหล่อ
นี่มีมือทั้งสองมือไม่เอาเชอรี่ไหมครับ
อ๋อเอาดินี่นี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไปหมดนี่นี่นี่เทอะเทอะเฮ้ยทำไมกูไม่เห็นใครมีปืนอะไรเลยวะกูเอาปืนให้เฟรมไปแล้วนะเฟรมมีปืนแล้วนะ
เอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวเล่น
เอาไปใช้เลยเฟรมเอาไปใช้เลยเอาไปใช้
เอาไปใช้ใช้คนนึงไปใช้คนนึงกำลังยิงคมเอาไปเลย
ใช้เลยเอาไปใช้เลย
ไม่ออก
เอาไปให้
มันหลุนคม
เอาบอมไปด้วยดิ
Go, go, go. Drop in a smoke. Where are you? I'm out of here. Bring them down.
ใช่ตามไม่ทันละ
Oh, no peeking. Go, go, go.
ตามทันละ
เฟรมมีแฟลชเปล่า
ไม่มีเปิดตัวก่อน
Reloading.
This way. Gotta go.
พวกขับด้วยเฮียดูดิ
Gun here.
ดูดิจัด
เฮ้ย heaven โอ้
แปดสิบแปดสิบ heaven
กูมี ulti ถอยมาได้ปะ
No peeking.
heaven แปดสิบครับ
ส่วนจะก่อน
One enemy remaining.
หน้าผม
สี่สิบสี่สิบ
เฟรมไม่ต้องรีบเฟรมเรียนติเฟรม
กูว่า
ก่อนทำเหี้ยอะไรไว้สัตว์เลย
ว่าหลุนว่าคน
มันเป็นพีคมันเป็นพีค
ตั้งที
ดูมีช็อตเด็ดให้มือแล้ว
ผมว่าเดินมายิงแทบอะไรเงี้ย
ดูมีช็อตเด็ดให้มืออะ
เอาอะไร
มีปืนให้นะเอาว่า
เก็บไว้เก็บไว้เลยเก็บไว้ให้หมด
ป้าป้า
Go, go, go.
เอาปืนป้าปืน
ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันต้องโดนประจาน
มีใครทำอะไรอีกอะ
กูเห็นกูขำไอ้แบบ
เฮ้ยขอได้นะขอมาคนนึงขอมาคนนึง
เดี๋ยวกูให้ดูเดี๋ยวกู
ไอ้บีมบีมบีมขอมา
Need a drop.
ปืนนี้พอ
Lemon generous.
โอ้โหเอาได้ได้ได้ว่าตัวนี้เป็นยอดนักเซฟ
Drop in a smoke.
I'll find you.
เช็คซ้ายด้วยเช็คซ้ายด้วยปอน
กดตัวด้วยไอ้
Bring them down. Drop in a
เออไม่ไหวว่ะโคบาวะตายเนี่ยตาย
Spike planted. My ult is ready.
One enemy remaining.
ตรงไหนอะ
นั่นแหละ
Everyone is off daisy.
เว้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแล้วเสือกทำเหมือนเดิมได้สัตว์
These friends of ours are not too
คือกูอะใจกูอะคือกูอะจะแฟดเข้าไปในสโมก
ว่าพี่ต้องบอกว่า
ยิงก็ต้องยิงวางก็ต้องวางเหนื่อยว่ะ
เอ้ยเอามีปืนมีปืนให้นะเอาปะ
เฮ้ยใครตายมั้งปะเอาปืนไปดิ
โยนไปแล้ว
เช็คซ้ายดีเช็คซ้ายดีปังกูดิเหี้ย
ก่อนดีย่าเอ้าแล้วสโมกนี้ออกสโมกไปโทษที
I'm out of here.
เฟรมเอาแฟลชมาใช้ในนี้นะเฟรมอยู่ไหนวะ
รอรอเอ็กเปิดอยู่
โยนยัดเลยโยนยัดเลย
โดนตันนะ
เก็บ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 รอใช้รอบ
No peeking.
ว้าว คมเกินต้านแทงมาแทงมาแทงมา
หลังหลังหลัง
บอลบอลหลังบอลหลัง
หลัง
อุ้ย
Drop in a smoke.
เคเจร้อยยี่ heaven heaven heaven
ร้อยยี่จริงป่ะไอ้เหี้ย
ร้อยยี่ร้อยยี่ไอสัตว์ไม่ใช่ฟอร์มตาย
หลังนะหลังนะหลังตัวนึง
I these.
หลังเป็นโค้งนะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
กูเก็บของไม่ได้นะติดก็ไม่ได้นะ
Shot some.
บอล
One enemy remaining.
Had your fun. My turn.
ตอนเล่นกับมันได้มึงมีอันติ
ไม่กูต้องเล่นกับมัน
รุ่นรีบๆเลย
เกโกะไปไหนวะ
Like I never left.
เฮ้ยเกโกะ เอฟเคเกโกะ เอ็ม เค
One enemy remaining.
เอฟ เค เอฟ เค เอฟ เค ปอน
จริงป่ะ
ทันหรือเปล่าแต่มันหรือเปล่านะแต่มันหรือเปล่านะ
โอ้ยโคมจัดเจโกะ
คุณครับ
เล่นกับคิวจอยเมื่อกี้ไปสัตว์เปิดแล้วแม่งนิ่งเลยนะไอเวน
กูยิงเกโกะคมมาทุกคน
ลองว่ารุ่น
เบากูไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเลยแม่งว่าเกม
ไม่เลียขี่วัวขี่
แม่ง
ควายนะไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ชัวร์
เล่นแม่ง
ลิ้นสัตว์เลียขี่วัวขี่ควายเลี้ยงแม่ง
เย็ดแม่โดนกูสโมกหลอกไอ้สัตว์เดี๋ยวมันโดน
Ah, break's over.
งองแง
ระวังตีนะ
เล่นอีก
เฮ้ยไม่เอา
Drop in a smoke.
ต้องกลับ
โยกโยกโยกอ้าใครดึงขากูไว้
เลยวิ่งเลย
We'll catch them.
มาล็อกให้ล็อกให้ล็อกให้
วิ่งดิเฮียวิ่งดิเอาวิ่งดิเอา
เช็คหลังกล้องบิม บีตัวหนึ่ง
มันไม่มีใครบีมเฮีย
เนี่ยเสียง
ไอ้ปอนหลังเข้า
เฮ้ยโอ้ไม่โดนเนี่ยโทษมือพอดีเลยสัตว์ไม่มีหลังตัวนึง
You should run.
เจอเพื่อนโอ้ no
Sit down.
ไปออกไปออกจากข้างนอกได้นะ
Last player standing.
ไม่ได้แล้ววะ เกมนี้ต้องขยับวะ
ทำไมต้องเป็นกูวะ
ไอ้เหี้ยเรากูแบบเหม่อมองแมปพอดีเลย
ทำไมต้องเป็นเรา
ไม่บรรลุนตายน้อยจังวะน่ะ
อ้าวสุดยอดนักเบ็ดไง
เบ็ด
เห็นนะ
ไม่คือเพื่อนเบ็ดแล้วยิงได้
เอออันนี้ก็ถูก
อุ้ยอยากแพ้ว่ะตอนเนี้ยโยนได้ไหม
มึงไม่ได้ทำอยู่หรอ
Gex, do your thing. Go, go, go.
ขันจังเลย
นั่นไม่ได้กลัวแม่งเลยนะไอสัตว์แบบเมื่อกี้
No peeking.
โดนปะใครใครเอาไปได้ถอยดิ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 ไข่มันตายไปแล้วมันกำลังเก็บพลังให้เราอยู่
โอ้ยนีออนร้อยยี่เฮีย
ถอยมา
นีออนร้อยยี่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  สัตว์กูน่าติสวนแม่งไอ้สัตว์
I can't you refreshing.
รุ่นเช็คหลังกล้องให้หน่อย
คิวจอยน่าอยู่นะ
โอ้โหสองตัว
วิ่งกันแมนในเซ็กคิชู
วรุณลบ
Drop in a smoke.
ระวังข้างมาเดี๋ยวเลย
ชัวร์ชัวร์เพื่อนได้ไป
มีตัวมีตัว
Last player standing.
ก่อนโดนก่อนสองตัววะ
ไม่โดนได้ไงวะ
โทษเอง
ทันเหรอวะไม่น่าควักออกมาเลย
ว่าเรายัดยัดตีไปเลยดิม
จริงไปดิปะ
เรียนติ
เออเนี่ยมึงที่เดิมเลยเฟรมใช้ที่เดิมเลย ที่เราเคยใช้เมื่อชาติก่อน
วิ่งอย่างนี้
ตัดเรือพี่
ว่ารุ่นวางแถบตรงนี้นะแถบมึง
อ่ะอ่ะ
ตรงนี้นั่นเนี่ยปิง
ผมเปิดกันนะ
ไม่ไม่ใช่
รอกันนะ
อย่า
พี่แค่นะ
ก่อนเด้ออย่าเพิ่งปิดก่อนดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด้อ
พี่แค่นะ โดนสแกนผม
Go, go, go. Dropping smoke.
วางได้แล้วเชิญเคลียร์
Coming through.
จะเข้าไปเลยนะ
คิวจอยหลังซ้ายคิวจอยหลังกล้องไอ้ไผ่ไอ้ไผ่คิวจอยหลังกล้อง
ตัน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 
Gotta go.
นีออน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 เข้าซ้ายแล้วยี่สิบเอ็ดกลับไปแล้ว
Here we go.
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนนีออนขึ้นข้างบน
โอ้โหโดนมันยิงตัดมาสองตัวแล้วสองตัวตัวอยู่ด้วยกัน
Bring them down.
แยกกันเล่นหน่อย
One enemy remaining.
เอาตัวฟอโอ้ยดีครับ
Attackers win.
And we'll do it again and again and a bunch of other times
แล้วกูแบกแค่นั้นแหละ
เก็บปากไว้แดกหญ้าอย่างนี้ดีๆว่ะ
นี่เข้ามาอย่าง
นี่ก็มีช็อตเด็ดมาให้ดู
ไอ้ไหน
เอ๊ะไปไหนไปไหนไปไหน
อยากดูอยากดูอยากดู